โอ้ พี่น้องครับ ย่างมาอีกตั้งมาไกลทั้งนี้หอดนะครับป๊อด สมคำลำลือนะครับว่า ไปยากผีเสื้อ นี่ผีเสื้อมาต้อนรับเฮาแล้ว หลายคนที่ไปมาถึงนะครับ นี่ แต่เฮาจะบ่ยอมแพ้ครับพี่น้อง เบิ่งไอ้สองคน มาจากสุรินทร์นะครับเพิ่นยังตามมาเลย เขาจะยอมแพ้เพิ่นบ่ได้ เพราะว่าเขาต้องเป็น ผู้หนุ่มกว่าเพิ่นอยู่แล้วเนาะ หุบเขาที่มันลำบากลำบากอะ เหมือนในคลิปนะครับ เพิ่นก็ยังไปพิชิตมาได้นะครับ อันนี้ยังครับ นับภาษายัง สำหรับวัยรุ่น40แบบเฮา อีก10-20 ปีอะผมขึ้นเขาไปได้แน่ๆ นั่น มาละ โอเค อันนี้กลับที่เดิมใช่ไหมครับ กลับทางเดิมเลย ไม่มีทางอื่นให้กลับใช่ไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันครั้งแรก
<laughs> โอเคครับผมขอบคุณครับ ไป มาถึงแล้ว ครับ อันนี้ชั้นที่อะไรครับพี่เนี่ย
ไม่เคยไม่รู้ครับพี่
ไม่เคยมาเหมือนกัน นี่ครับ โอ้น้ำตกเนาะ เราจะแวะหน่อยดีกว่าพักก่อนแล้วค่อยขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราจะลงตรงนี้ก่อนลงมานี้ก่อนพี่น้องเอ้ย พักซะก่อน เราค่อยขึ้นไป เพราะว่า เขาโดนขึ้นเขานะครับ บ่พักบ่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวขอพักกันนะลูกพี่ ขึ้นต่ออีกคุณละ ผมที่ต้องพักซะก่อน นะครับบอกไอ้สองคน ฮึบ โอ้ โอ้ นี่ครับ ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ พี่น้องครับ ท่านเดียวหอดเนี่ยครับแต่ว่าผมพักสะก่อน พักข้างสะก่อนนะครับ มีคนจะเล่นน้ำอยู่ นี่ครับ ไปพี่น้องเฮาพักเมื่อยเสร็จแล้วก็ลุยต่อครับผม มาครับพี่น้องครับผม เริ่มย่างกันต่อ ปะโท บ่ธรรมดา นะครับ รู้สึกว่าตอนนี้ย่างได้เกือบ20 นาทีแล้วนะครับ หนทางยังยาวไกล พี่น้องมึงที่ล่ะ หนทางยังอีกยาวไกล ไป ผมเสียว่าขาขึ้นนะมันจะเมื่อยกว่าขาลงเนาะ ขาลงเนี่ยคือแบบว่า ได้โบนัสนะครับ ขาขึ้นนี่การลงทุนนะครับ แต่ว่าถ้าเห็น ความสวยงามนะคือ ได้ กำไรนะครับ ในกำไรชีวิต แดดก็ออกมาเป็นใจลิ ไป คลิปนี้เป็นคลิปปีนเขาก็แล้วกันครับ โอ้ ไปฮะ สู้เขาพี่น้องสู้เขา ต้นเปื่อยเนาะ นี่ครับ ลงแน่ขึ้นแน่ไป เอาตีล่ะ ผมมีเวลาให้เจ้าเบิดมือ <laughs> ถ้าเจ้าบ่สุดทางก่อน <laughs> นะครับ ลุยครับพี่น้องลุยเข้าไป ขึ้นเขานี่แนะนำนะครับเหมาะสำหรับวัยรุ่นนะครับจังผมนี่แหละ วัยรุ่น40ที่จะขึ้นมาได้ เอา เริ่มเห็นซุ้มไอเสือแดง ที่ย่างตามคนเข้ามาประหันนี้ครับ เริ่มแล้วครับ ฮึบ หน่อยเขาก็มีเพื่อนร่วมทางที่ดีนะครับ เฮ้ย มาหอดละมาหอดละ ลูกพี่ถึงแล้วป่ะ ถึงแล้ว มาหอดสักที่นะครับ มา เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ถึงสักที โอ้ย สุดยอดเลย มาหอดแล้ว นะครับ ถึงแล้วโอ้โห ชิบ นี่ครับถึงแล้วน้ำตกโอ้โห <laughs> อ้าว
ก็ได้แล้วมันตรงเพียง
นี่แหละครับ น้ำตกชันตาเถร ถึงแล้วเด้อพี่น้องนี่ น้ำตก ชันตาเถรนะครับ โอ้โห แบบเมื่อยอ่ะก็จะหอดนะครับ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเด้อ โอเคครับผม ขอไปล้างหน้าหน่อย ว่าแล้วน้ำตกชันตาเถร พี่น้องครับผม เรียบร้อยแล้วครับ ผมพิชิตได้แล้วนะครับน้ำตกขอสั้นตะเถนนะครับ ต้องคุณมีพี่น้องเข้านะครับหลายๆคนนะครับมาเที่ยว ถ่ายรูปกันนะครับ ส่วนผมอยู่ข้างล่างพี่น้องเบื้องน้ำตกใช่หรอ อันพุ่นอันใหญ่สุดแล้วนะครับของคุณ อากาศมันร่มรื่นสดชื่นนะครับ สุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับผม ขอบคุณหลายๆเลยพี่น้องเด้อที่มาติดตามรับชมกันนะครับ ในการท่องเที่ยวนะครับพี่น้องครับออกมาใช้ชีวิตครับผม นะ เพราะว่าต่อไปนี้อายุ50-60นี้เขาไม่รู้ว่าเขาจะได้ออกมาแบบ ใช้ชีวิตแบบนี้ได้บ่นะครับ จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเด้อขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับสวัสดีครับ น้ำตกชันตาเถร ฮิ